ฮาวิเอลเลียตปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษเผยต้องการให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลไปจนแขวนสตั๊ด ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ฮาวิเอลเลียตดาวรุ่งเพชรเม็ดงามของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเผยว่าตัวเองต้องการให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์อยู่กับทีมจนแขวนสตั๊ดเพราะตัวเองต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้วิชาจากบังโมแข้งชาวอียิปต์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยโมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องและถือเป็นตัวหลักของทัพหงส์แดงเลยก็ว่าได้แต่เมื่อตลาดซื้อขายเปิดชื่อของโมฮาเหม็ด ซาลาห์มักอยู่ในลิสต์รายชื่อที่ทีมจากทั่วยุโรปต้องการได้ตัวเขาไปเสริมแกร่งอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็น2ยอดทีมจากแดนกระทิงดุอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาแต่พวกเขาก็ไม่ได้ยื่นซื้อบังโมมาแบบจริงจังสักทีแต่ตลาดล่าสุดที่กำลังปิดตัวไปทีมที่สนใจในตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์แบบจริงจังคงหนีไม่พ้นอันอิติฮัดสโมสรในประเทศซาอุดีอาระเบียที่พร้อมจะทุ่มเงินเป็นสถิติโลกลูกหนังให้กับทัพหงส์แดงเพื่อขอซื้อตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์แต่ทางต้นสังกัดอย่างลิเวอร์พูลก็ปัดดีลทิ้งไปพร้อมปักป้ายว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขายแต่อย่างไรก็ตามเมื่อตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาวเปิดอีกครั้งเชื่อว่ายอดทีมเงินถังจากประเทศซาอุดีอาระเบียย่านตะวันออกกลางจะเดินเครื่องล่าตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์อีกครั้งอย่างแน่นอนโดยฮาวิเอลเลียตปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์เป็นคนที่น่าทึ่งมากไม่ว่าจะในฐานะนักเตะหรือในฐานะคนคนหนึ่งส่วนตัวผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าบังโมจะไม่มีทางย้ายออกไปไหนอย่างแน่นอนเพราะที่นี่เหมือนบ้านของเขาและตอนนี้ผมกำลังพยายามเรียนรู้จากเขาให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้การเล่นของเขามันวิเศษมากๆการที่จะป้องกันเขามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเขาไม่ได้มีดีแค่การจบสกอร์การได้เรียนรู้จากเขาคือเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยและสุดท้ายผมอยากให้เขาแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลและเขาจะเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ